กินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้องกินกับน้องโฟกัสครับ
กินให้เหมือนเดิมอิ่มแล้ว
ตำซั่ว แซ่บๆครับ มาครับทุกคนมากินตำซั่วครับถาดใหญ่ๆกับพี่เดลี่น้องกินนี่น้องโฟกัสนะครับ
น้องเฟียบริตีค่ะ
โฟกัสแซ่บไหม
บ่แสบ
เอาทำไมล่ะ
มันไม่รวย
อืม มาครับแซ่บๆน้ำกันครับนี่ก็ตำซั่วมีขนมจีน มีแคบหมูทอดไส้กรอก
คนก็หาที่แก่ยากเนาะ
มาแซ่บๆน้องกันนะครับ น้องโฟกัสเรียกกินข้าวหน่อยเร็วกินข้าวกับอะไรน้องโฟกัส มาแซ่บๆน้ำกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมขอบคุณทุกการติดตาม รับชมนะครับมาแซ่บๆน้องกันตำทั่วถาดใหญ่ๆครับเจอกันคลิปหน้าครับผม